มหาเศรษฐีกลับบ้านเกิดตอบแทนบุญคุณ ความร้อนอบอ้าวของบ่ายวันหนึ่งในจังหวัดเล็กๆแผ่ซ่านไปทั่วทุกอณูอากาศ ชายหนุ่มในชุดสูทสีเข้มก้าวเดินอย่างมั่นคงบนถนนดินแดงที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษใบไม้แห้ง กลิ่นดินกลิ่นเหงื่อและกลิ่นหญ้าสดใหม่ซึมเข้าสู่จมูกของเขาอย่างชัดเจน เขาคืออัคราเจ้าของบริษัทใหญ่ที่ร่ำรวยจากความมุมานะและความสามารถ ครั้งนี้เขากลับมาไม่ใช่เพื่อธุรกิจ แต่เพื่อช่วยเหลือแม่และน้องสาวที่เขารักมาก เมื่อเดินผ่านตลาดเก่าแก่เสียงคนพูดคุยและเสียงหัวเราะกลับกลายเป็นเสียงกระซิบและเสียงแว่วของคำสบประมาท เขาหยุดเดินจ้องไปยังบ้านหลังเล็กที่ตั้งอยู่มุมถนน เห็นแม่และน้องสาวกำลังถูกกลุ่มคนที่ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนบ้านข่มขู่ ใบหน้าของแม่ซีดเซียว ร่างกายสั่นเทาขณะที่น้องสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม อัครารู้สึกเหมือนมีอะไรแหลมคมกรีดผ่านอก เสียงคำพูดหยาบคายและเสียงตะโกนทำให้บรรยากาศรอบๆกลายเป็นนรกบนดิน เขาเข้าไปใกล้ใจเต้นแรงหัวใจเหมือนจะระเบิด เสียงลมหายใจของเขาหนักและกระชั้นขึ้น สายตาที่เผชิญกับความโหดร้ายทำให้เขาแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ทันใดนั้นกลุ่มคนนั้นหันมาเห็นเขา สายตาพวกนั้นเปลี่ยนเป็นความตกใจและไม่เชื่อ อัคราก้าวเดินตรงไปหาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ปล่อยแม่กับน้องสาวของฉันเดี๋ยวนี้ แต่คำพูดนั้นกลับทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น เสียงโต้เถียงดังขึ้นอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันหลุดพ้น บรรยากาศรอบตัวเหมือนจะพังทลาย เสียงแหลมคมของแก้วแตกดังขึ้นทำให้ทุกคนหยุดชะงัก อัครารู้สึกถึงความกลัวความเจ็บปวดที่ซ่อนลึกในหัวใจ แต่เขาต้องอดทนต้องสู้เพื่อครอบครัว แม้ลมร้อนยังคงพัดผ่าน สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคือความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด ความมืดและความเงียบเข้าปกคลุม ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ทุกอย่างหยุดนิ่งในเสี้ยววินาที แต่ใจของอัครากลับเต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน เขารู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนในชีวิต จุดที่จะกำหนดชะตากรรมของทุกคน เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเสียงกลองที่กระหน่ำในใจ เขาเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป และไม่มีทางหันหลังกลับ ความจริงจะเปิดเผยในไม่ช้า แสงแดดที่เคยส่องสว่างกลับกลายเป็นเงามืดที่ทวีความหนาแน่นขึ้นทุกที เสียงฝีเท้าหนักๆใกล้เข้ามา บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังกลุ่มคนที่ยืนเผชิญหน้า แววตาพวกนั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความเกลียดชัง แต่ในแววตาเขามีเพียงความแน่วแน่และความรักที่แรงกล้า เวลาผ่านไปช้าเหมือนหยุดนิ่ง ทุกอย่างรอคอยการระเบิดที่จะเกิดขึ้น อัครารู้ว่าความรุนแรงกำลังมาเยือน แต่เขายืนยันที่จะปกป้องครอบครัวอย่างสุดใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งสำคัญ ที่ไม่มีใครจะลืมได้ง่ายๆเสียงคำรามของกลุ่มคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนสัตว์ป่าที่หิวกระหายความยุติธรรม อัคราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ฝุ่นและลมร้อนพัดเข้ามาปะทะใบหน้า กลิ่นเหงื่อและความชื้นของแผ่นดินร้อนทำให้เขารู้สึกถึงความดิบของชีวิต แม่และน้องสาวหลบอยู่หลังรั้วไม้เก่า ตาของแม่เต็มไปด้วยน้ำตาและมือสั่นเทา น้องสาวที่เคยสดใสวันนี้มีเพียงความกลัวปกคลุมบนใบหน้า อัครารู้สึกเหมือนเลือดในกายเดือดพล่าน แต่เสียงหัวใจที่ดังอยู่ในอกกลับเป็นเสียงนิ่งเงียบที่เรียกร้องให้เขาควบคุมตัวเอง จู่ๆฝนเม็ดเล็กๆเริ่มตกลงมา ไม่หนักแต่ก็ทำให้อากาศหนาวเย็นขึ้นชั่วขณะ เสียงฝนหยดกระทบใบไม้ทำให้บรรยากาศตึงเครียดมากขึ้น เหมือนเวลาชะงักงัน เขามองไปรอบๆเห็นเงามืดที่แอบซ่อนในซอกมุม พวกนั้นยังไม่ยอมถอย จ้องเขาเหมือนกับจะฉีกเขาให้เป็นชิ้นๆแต่ความเงียบกลับแตกด้วยเสียงแหลมคมของแก้วแตกอีกครั้ง ใครบางคนโยนขวดใส่น้ำใส่พื้น เสียงกระทบและเสียงน้ำกระเซ็นทำให้ทุกคนหยุดนิ่งชั่วคราว อัครารู้สึกถึงความเครียดที่ทวีขึ้นจนแทบจะระเบิด เขารู้ดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆมันเป็นสงครามของความยุติธรรมและความโหดร้าย แม่ค่อยๆก้าวออกมาจากที่หลบ น้ำเสียงเธอสั่นพร่าแต่หนักแน่น อัคราช่วยแม่กับน้องด้วย คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลึกลงในหัวใจเขา เขาตัดสินใจแล้ว ต้องทำให้ทุกอย่างจบลงที่นี่ ทันใดนั้นเองกลุ่มคนข้างหน้าพุ่งเข้ามา เสียงกรีดร้องดังขึ้นเป็นระลอก ฝุ่นผงฟุ้งกระจายทั่วทุกทิศ เขาใช้ความเร็วและความแข็งแกร่งที่เก็บไว้ในตัว ตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง พอได้แล้ว เสียงของเขาดังทะลุความโกลาหล ความเงียบกลับมาอีกครั้งในเสี้ยววินาที สายตาทุกคู่จับจ้องมาเขา แต่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว เขาเดินตรงไปหาแม่กับน้อง จับมือพวกเธอแน่น หัวใจที่สั่นไหวเริ่มตั้งตัว แต่ในใจยังคงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัวที่ไม่เคยจากไป เสียงฝนหยุดตก เมฆดำปกคลุมฟ้า ความมืดคืบคลานเข้ามา เขารู้ว่าตอนนี้ชีวิตของทุกคนกำลังเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป ความจริงจะถูกเปิดเผย และความยุติธรรมต้องได้รับการตอบแทน เสียงลมหายใจของเขาเงียบลง ในขณะที่สายตาทั้งหมดยังคงจับจ้องเขาอย่างหวาดหวั่น เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ความมืดคืบคลานเข้าใกล้เหมือนพายุที่กำลังโหมกระหน่ำ สายลมหนาวพัดแรงขึ้น ทำให้เส้นผมของอัคราปลิวสะบัด เสียงหายใจของทุกคนดังชัดเจนในความเงียบ อัครารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ซึมลึกเข้าไปในกระดูก ราวกับว่าความหวาดกลัวกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกวินาที เขาหันไปมองแม่และน้องสาว น้ำตาไหลอาบแก้มของทั้งสอง แต่มือของแม่บีบแขนเขาแน่น เป็นสัญญาณให้เขาอดทน เสียงเท้าหนักๆของคนที่ยืนข้างหน้าเริ่มเคลื่อนตัว ดวงตาของพวกนั้นเต็มไปด้วยความมืดและความแค้น อัครารู้สึกเหมือนมีเข็มเล็กๆแทงเข้าไปในอกซ้าย แต่เขาไม่ยอมปล่อยให้ความกลัวครอบงำ หัวใจเต้นแรงขึ้นจนแทบจะทะลุออกมา และในวินาทีนั้นเสียงระฆังเก่าจากวัดใกล้ๆดังกังวานขึ้น เสียงนั้นเหมือนเรียกสติของทุกคนกลับมา กลุ่มคนนั้นหยุดชะงัก ความตึงเครียดในอากาศเหมือนถูกผ่อนคลายลงเล็กน้อย อัคราใช้โอกาสนั้น จับมือแม่และน้องสาวแน่นยิ่งกว่าเดิม เราต้องกลับบ้าน เขาพูดด้วยเสียงหนักแน่นและมั่นใจ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราพ่ายแพ้ได้ แต่ทันใดนั้น เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นจากข้างหลัง เหมือนเสียงของใครบางคนที่กำลังเจ็บปวดอย่างรุนแรง อัคราหันกลับไปอย่างรวดเร็ว เห็นเงามืดที่ยืนอยู่ในมุมหนึ่ง ใบหน้าที่ซีดเซียวและเต็มไปด้วยบาดแผล มันคือเพื่อนเก่าของแม่ที่เคยหายไปนานหลายปี พวกเขาไม่ใช่แค่คนธรรมดา เสียงนั้นเหมือนคำเตือนที่เย็นเยือก ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มแผ่ซ่านทั่วร่างกาย อัครารู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเกินกว่าที่เขาคิดไว้ เสียงลมหายใจของเขาเงียบลง และสายตาของเขาก็เริ่มมองเห็นความจริงที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังความโหดร้ายนี้ ความมืดที่แท้จริงกำลังครอบงำทุกสิ่งทุกอย่าง และไม่มีใครรอดพ้นจากมันได้ง่ายๆ เสียงฝนเริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้ง กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเลือดผสมผสานกันในอากาศ อัครารู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนชีวิต ครั้งนี้เขาจะต้องไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายครอบครัวของเขาอีกต่อไป ความเจ็บปวดความกลัวและความแค้นรวมกันกลายเป็นพลังที่ไม่มีวันหยุด และเขาจะใช้พลังนั้นเพื่อต่อสู้ จนกว่าจะถึงที่สุดของเรื่องราวนี้ แสงสลัวของโคมไฟริมถนนสะท้อนบนพื้นเปียก ทำให้เงาของกลุ่มคนนั้นดูน่ากลัวและยาวเหยียด เสียงฝนที่กระทบหลังคาบ้านเรือนดังแว่วมาชัดเจน ทุกก้าวที่อัคราเดินคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่แสนโหดร้าย มือที่จับของแม่แน่นขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาแข็งกร้าวเหมือนเหล็กกล้า คืนนี้จะต้องไม่มีใครเจ็บปวดอีก เสียงพูดของเขาแฝงไปด้วยความมุ่งมั่นและความโกรธเกรี้ยว แต่ในความเงียบมีเสียงฝีเท้าที่ไม่คาดคิด ใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ อัคราหยุดหายใจ ความตึงเครียดพุ่งขึ้นสูงจนแทบจะขาดใจ แต่ไม่มีใครในกลุ่มกลั้นเสียงได้ ทันใดนั้น เสียงแตกของกระจกหน้าต่างดังขึ้น แสงไฟในบ้านดับลงทันที ความมืดปกคลุมทุกสิ่ง เสียงกรีดร้องแผ่วเบาลอยมาไกลๆ อัครารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ลมหายใจขาดห้วง และในความมืดนั้น เขาเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ หรืออย่างน้อยก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคย เสียงลมหายใจดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ของคนในกลุ่ม มันแหลมคมเย็นเยือกและเต็มไปด้วยความชั่วร้าย แม่และน้องสาวร้องไห้ออกมาอย่างหมดแรง อัคราพยายามเรียกสติ แต่ความกลัวกัดกินทุกความคิด เขาต้องทำอะไรสักอย่าง แต่มือของเขาสั่นจนจับไม่มั่น ในใจรู้ดีว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล ในความมืดมีบางสิ่งที่รอคอยเขาอยู่ และมันไม่ได้ต้องการแค่คำขอโทษหรือความเมตตา มันต้องการทุกอย่าง รวมถึงชีวิต ความเงียบที่ตามมาหลังจากเสียงกรีดร้องหยุดลง ทำให้อัครารู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ แต่ในหัวใจยังมีเปลวไฟแห่งความหวัง และความแค้นที่ไม่อาจดับได้ เขายืนหยัดท่ามกลางความมืด พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพื่อปกป้องคนที่เขารัก และเพื่อชดใช้บุญคุณที่เคยได้รับจากบ้านเกิดนี้ เสียงลมหายใจของอัคราเงียบลงจนแทบไม่ดัง สายตาของเขาเลื่อนมองไปตามความมืด ความชื้นในอากาศทำให้เสื้อผ้าติดแน่นกับผิวหนัง กลิ่นดินเปียกและเหงื่อคลุ้งทั่วบริเวณ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน เสียงฝีเท้าที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ อัครารู้สึกถึงความเย็นที่คืบคลานจากหลังคอจนถึงกระดูกสันหลัง ในความมืดมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนตัวอยู่ มันกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ เขาพยายามข่มใจไม่ให้ตื่นกลัว แต่ร่างกายกลับตอบสนองด้วยความหวาดกลัวที่ลึกซึ้ง ทันใดนั้น แสงจันทร์ลอดผ่านต้นไม้สูงเหนือศีรษะ เผยให้เห็นใบหน้าที่ไม่ใช่มนุษย์ ดวงตาสีแดงเปล่งประกายในความมืด ปากที่ยิ้มอย่างเย็นชาและเต็มไปด้วยฟันแหลมคม เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้น สะท้อนกลับมาในป่าที่เงียบสงัด แม่และน้องสาวกอดกันแน่น ทั้งน้ำตาและความกลัวปะปนกัน อัคราเดินไปขวางระหว่างพวกมันกับครอบครัว พวกแกต้องไม่ทำร้ายพวกเธอ เสียงของเขาแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมา แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือเสียงคำรามและการเคลื่อนตัวที่รวดเร็ว ร่างดำพุ่งเข้าหาเขา แต่เขาก็เตรียมพร้อม กล้ามเนื้อทั้งหมดตึงเครียด เขาหลบหลีกด้วยความว่องไว สายลมพัดแรงจนใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะ ราวกับธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณเตือน เขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปกป้องชีวิต แต่มันคือการปะทะกันระหว่างแสงสว่างและความมืด ทุกครั้งที่เขาส่งแรงออกไป เสียงกระแทกและคำร้องโหยหวนดังขึ้น เหมือนกับเสียงแห่งความทุกข์ทรมานที่ถูกปลดปล่อย อัครารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านทั่วร่างกาย แต่ไม่เคยยอมแพ้ เขาสู้เพื่อแม่ สู้เพื่อน้องสาว และสู้เพื่อบ้านเกิดที่เคยอบอุ่นและสงบสุข ความมืดค่อยๆถอยห่าง แต่เสียงหัวใจของเขายังคงเต้นแรง และเขารู้ว่า เรื่องราวนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ เสียงลมหายใจหนักหน่วงของอัคราดังก้องในความเงียบ หยดน้ำฝนกระทบพื้นดินเสียงดังราวกับกลองทุบใจ ความมืดเริ่มถอยห่างไปช้าๆ เหมือนมีแรงผลักดันจากภายใน แม่และน้องสาวยืนเคียงข้างเขา แต่สายตาทุกคู่ยังจับจ้องไปที่เงามืดที่กำลังละลายหายไป กลิ่นของเลือดยังคงคละคลุ้งในอากาศ และความรู้สึกหนักอึ้งไม่เคยจางหายไป อัครายืนตรงกลางสนามที่เปียกชื้น รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ แต่ในขณะเดียวกัน ความโกรธและความมุ่งมั่นก็ลุกโชนในหัวใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้นจากทิศทางอื่น เขารู้ว่าความอันตรายยังไม่หมดไป และศึกครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะจับมือแม่และน้องสาวแน่นขึ้นอีกครั้ง สายตาของอัคราทอดยาวมองไปยังเส้นทางที่เงามืดหายไป เขาตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยให้ความชั่วร้ายกลับมาทำร้ายใครอีก เพราะความรักและความหวังของครอบครัวคือพลังที่แท้จริง อัคราหายใจลึก พยายามสะบัดความกลัวออกไปจากใจ เสียงร้องไห้ของแม่และน้องสาวค่อยๆเงียบลง และในความเงียบสงัดนั้น เขารู้ว่าต้องมีอะไรที่รออยู่ข้างหน้า บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และอันตรายกว่านี้ เขาต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะโชคชะตากำลังเรียกเขาอีกครั้ง ความมืดยังคงคลืบคลานเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความมืดธรรมดา มันหนาทึบราวกับมีชีวิตและกำลังหายใจอยู่ใกล้ๆ อัครารู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักอึ้งจนหน้าหายใจไม่ออก กลิ่นเหม็นคาวของเลือดและเหงื่อยังติดอยู่ในโพรงจมูก เสียงกระซิบแผ่วเบาคล้ายเสียงเตือนภัยจากความลึกของเงามืด แม่และน้องสาวจับมือเขาแน่นขึ้น ความหวังเดียวที่เหลืออยู่คือความเข้มแข็งของกันและกัน ทันใดนั้น เงาดำยาวใหญ่พุ่งเข้ามาจากทางด้านหลัง อัคราหันกลับมาไม่ทัน แรงปะทะทำให้เขาล้มลงกับพื้นโคลนเย็นเฉียบ เสียงกรีดร้องของแม่และน้องสาวก้องในโสตประสาท ร่างกายชาไปทั้งตัว แต่สัญชาตญาณยังบอกให้เขาต้องลุกขึ้น ลมหายใจรวยรินออกจากปอดอย่างทรมาน มือควานหาอะไรสักอย่างที่อยู่ใกล้มือ ปลายเท้าสะดุดกับกิ่งไม้แห้ง เขาคว้าขึ้นมาในทันที เสียงขู่คำรามดังขึ้นใกล้เข้ามา ดวงตาสีแดงเป็นประกายส่องแสงในความมืด อัครารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และสิ่งมีชีวิตไร้กาจนั้นจ้องมองเขาอย่างไม่ลืมหูลืมตา เขาสูดลมหายใจลึก จับกิ่งไม้แน่นด้วยความหวัง สายตาระยิบระยับของแม่และน้องสาวสั่งให้เขาไม่ยอมแพ้ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก ในที่สุด เขาลุกขึ้น พร้อมกับคำมั่นสัญญาในใจ ว่าจะปกป้องครอบครัวนี้ด้วยชีวิตทั้งหมดที่มี กิ่งไม้ในมือแข็งแรงเหมือนอาวุธชิ้นเดียวที่เขามี เสียงลมหายใจดังขึ้นใกล้เข้ามาอย่างน่ากลัว หัวใจของอัคราเต้นถี่เหมือนจะหลุดออกมา ความเย็นเยียบจากความมืดสะท้อนบนผิวหนัง ร่างดำค่อยๆเคลื่อนตัวใกล้ขึ้น สายตาของมันเหมือนมีไฟนรกลุกโชน อัคราเตรียมพร้อมทุกอย่างในเสี้ยววินาที เสียงฝีเท้าหนักๆตรงเข้ามา เขาผลักตัวเองขึ้นอย่างรวดเร็ว กิ่งไม้ฟาดลงไปด้วยแรงทั้งหมด เสียงกระทบดังสนั่นกลางความเงียบ สิ่งมีชีวิตนั้นร้องเสียงแหลมสูงก่อนจะถอยหลัง แต่ไม่ถอยไปไกล มันขู่คำรามอย่างดุเดือด อัคราก้าวถอยหลังเล็กน้อย แต่สายตายังคงจับจ้องไม่วาง แม่และน้องสาวยืนมองด้วยตาเปียกชื้น ความหวังที่เปราะบางยังคงค้ำจุนพวกเขาไว้ เสียงลมพัดแรงอีกครั้ง พัดพาเอากลิ่นของความกลัวและความโกรธ ผสมปนเปกันอย่างสับสน อัครารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้ร่างกาย แต่เป็นการสู้กับความมืดที่อยู่ภายในใจ เขาต้องชนะให้ได้ เพื่อความสงบสุขของแม่ เพื่อรอยยิ้มของน้องสาว และเพื่อบ้านเกิดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พักใจ แรงในมือเริ่มอ่อนลง แต่เอ ขายังไม่ยอมแพ้ การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ในคืนที่ไร้ดวงดาวและแสงจันทร์ที่จางลงทุกที เสียงหายใจหอบหนักของอัคราดังก้องในป่ามืด ความชื้นจากดินเปียกเกาะตามเสื้อผ้าเย็นเยือก แสงไฟจากบ้านหลังเล็กไกลๆส่องสลัวผ่านใบไม้หนาทึบ แต่ความมืดยังคงครอบคลุมทั่วทุกมุม ร่างดำหยุดชะงัก สายตาแดงก่ำเหมือนมีไฟเผาผลาญในความมืด อัครารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า เหมือนธรรมชาติทั้งป่ากำลังเตรียมพร้อมสำหรับความสิ้นหวัง มือของเขายังคงจับกิ่งไม้แน่น เสียงกิ่งไม้แตกหักเมื่อร่างดำพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้อัคราพร้อมรับมือ เขาดีดตัวขึ้นหลบ ปลายกิ่งไม้ฟาดผ่านอากาศและกระทบกับสิ่งมีชีวิตนั้น เสียงคำรามดังก้องกังวานในคืนที่หนาวเหน็บ แม่และน้องสาวหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ น้ำตาไหลรินเต็มแก้ม อัครารู้ว่าพวกเธอกำลังหวังพึ่งเขาอย่างสุดหัวใจ แต่ในความมืดลึกมีเสียงแผ่วเบาที่ไม่อาจละเลยได้ เสียงของคนอีกกลุ่มหนึ่ง พวกมันกำลังเข้ามา และความหวังเริ่มเลือนลางลงทุกที อัคราใจเต้นแรง รู้ว่าเวลาที่เหลือมีน้อยเต็มที เขาต้องตัดสินใจ จะสู้จนสุดชีวิต หรือจะหนีไปพร้อมครอบครัวที่เหลืออยู่ แต่ลึกลงไปในใจ คำตอบนั้นชัดเจน เพราะบางครั้ง การต่อสู้ที่แท้จริงคือการไม่ยอมแพ้ แม้ต้องแลกด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังใกล้เข้ามา ดวงตาแดงก่ำของร่างดำจ้องมาที่อัคราอย่างไร้ความปราณี แม่กับน้องสาวยังคงหลบซ่อนอย่างหวาดหวั่น ลมหายใจของทุกคนขาดเป็นช่วง หาหะ ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก อัครารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลซึมตามต้นคอ มือยังคงกำกิ่งไม้แน่น เสียงกระซิบของแม่ปลุกใจเขา ลูกต้องสู้เพื่อครอบครัวเรา ร่างดำพุ่งเข้ามาอีกครั้งเร็วขึ้น อัคราฟาดกิ่งไม้ด้วยแรงสุดท้าย เสียงกระแทกก้องกังวานในความเงียบงัน ร่างดำล้มลงช้าๆแต่ยังไม่หมดแรง อัครายืนหยัดมือสั่นแต่สายตาเฉียบคม ความมืดเริ่มถอยห่าง แต่เสียงฝีเท้าของคนอื่นๆกำลังแผ่เข้ามา อัครารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความสงบจะไม่มีวันกลับคืนมาอีก แต่เขาจะยืนหยัด ยืนหยัดจนกว่าจะถึงที่สุด เพื่อแม่ เพื่อครอบครัว เพื่อบ้านเกิดที่รอคอยความหวังใหม่ ทุกลมหายใจที่เหลือ จะเป็นพลังของเขาในคืนนี้ แสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มสาดส่องผ่านแนวต้นไม้ อบอุ่นและสงบเข้ามาแทนที่ความมืดมิดที่เคยปกคลุม อัครายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดที่ยังเหลืออยู่ แม่และน้องสาวก้าวเข้ามาใกล้ น้ำตาแห่งความโล่งใจไหลรินบนใบหน้า บ้านเกิดที่เคยเป็นเพียงความทรงจำกลับกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ แม้ร่องรอยของความเจ็บปวดยังคงหลงเหลือ แต่ความรักและความหวังเติมเต็มหัวใจทุกดวง อัคราหันไปมองท้องฟ้า รู้สึกถึงแรงลมหายใจใหม่ที่พัดผ่าน เขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้ แต่การได้กลับมาร่วมกันในบ้านที่อบอุ่น คือชัยชนะที่แท้จริง เขาจับมือแม่และน้องสาวไว้แน่น คำสัญญาที่ให้ไว้ในใจยังคงไม่จาง จะดูแลปกป้องและตอบแทนบุญคุณที่ได้รับมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวจะเป็นที่พึ่งที่มั่นคง แสงแดดค่อยๆอบอุ่นร่างกาย และอัครารู้สึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ เพราะความรักแท้ไม่เคยจากไปไหน และบ้านคือที่ที่หัวใจสบายที่สุดเสมอ